สวัสดีครับผม อยู่กับผมวันนี้นะครับ หลายคนรีวิวเรื่อง กินนั่นกินนี่นะครับผมกินปาท่องโก๋ครับวันนี้ อร่อยมากครับ แต่ว่ากินผิดเวลานะมันต้องกินตอนเช้าต้องกินตอนเย็น สุดยอด ปาท่องโก๋ซื้อถุงละ ไม่เกินยี่สิบบาท แล้วก็นมข้น อืมสุดยอด อืม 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 แล้วเจอกันใหม่ครับผม